วันนี้นะครับมาให้ดูวิธีการเก็บขนุนนะครับ ขนุนสุกนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่10 โลขึ้นลงนะครับนี่ครับสีฉ่ำๆสวยๆเหลืองๆอมส้มนะครับอร่อยๆนะครับ พอดีมันเยอะเกินนะครับ ถ้าเรากินไม่หมดนะครับ แนะนำนะครับ ใส่ถุงซิปล็อกนะครับ ถ้าไม่มีใส่ถุงซิปล็อกก็ใช้ถุง ใส่ผลไม้หรือว่าใส่อาหารทั่วไปก็ได้นะครับ หรือว่านี่เลยนะครับ ตลับนะครับ ตลับใส่พวกไมโครเวฟของกินก็ใส่ได้นะครับนี่ครับนี่ใส่ถุงซิปล็อกนะเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ถ้าว่าเราอยากให้มันอยู่นานๆก็พอใส่ถุงซิปล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปใส่ในช่องเย็นปกตินะครับ ก็อย่างต่ำก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ รสชาติใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่ถ้าอยากได้อยู่เป็นเดือนๆก็ แนะนำนะครับ เอาไปใส่ช่องฟิตนะครับ ก็อยู่ได้เป็นเดือนๆเลย แต่ว่า เวลาเราจะกินอ่ะเราก็มาวางไว้อุณหภูมิปกตินะครับ ให้มันละลายคนเดียวนะครับ มันก็กินได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้รสชาติโอเคก็ใส่ช่องธรรมดา แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเท่าใส่ช่องฟิตนะครับเนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยรสชาตินิดนึงนะครับ ช่องธรรมดาเนี่ยเขาจะเย็นเจี๊ยบนะครับ แต่ว่า เนื้อของ ขนุนเนี่ย มันจะมีแค่ความเย็น แต่มันก็อยู่ได้นาน ความสดความอะไรก็คล้ายๆกับเราแกะใหม่ๆนะครับ ที่สุดนะครับ แต่ถ้าเรา แช่ช่องฟิตเนี่ยมันอยู่นานจริงครับ เป็นเดือนๆจริง แต่เวลาเรากินอ่ะมันก็เหมือนกับเราแช่แตงโมน่ะ มันก็จะมีน้ำแข็งแทรกในเนื้อของเขาเนี่ย มันก็รสชาติอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็ความเหนียวความแน่นก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ใครอยากลองก็ไปลองดูแล้วกันครับ ช่องฟิตช่องธรรมดาเลือกเอาเองนะครับ ตามใจเลยครับตัวนี้